ตื่นยัง ตื่นยัง ตื่นรอบสี่ยัง ตื่นรอบสี่หรือยัง อ๋อ วันนี้เหนื่อยความจริงนี่เริ่มงานบ่ายสองวันนี้เริ่มงานตั้งแต่สิบโมงครึ่งโอ้โห ก็เล่นกันสองชุดอะชุดแรกกลับไปแล้วไง เข้าใจปะความจริงชุดเดียวต้อนรับชุดเดียวชุดบ่ายสองเย็น นี่มาไปแล้วชุดหนึ่งนี่ชุดที่สอง อ้าวโดนแล้วครับโดนแล้วครับ ระวังเพื่อนด้วยครับ โดนแล้วนะโดนแล้วนะ โดนแล้วโดนแล้ว ไอ้ก๊อฟเดินเลาะรั้วไปดิ แม่งตรงที่มึงเดินเมื่อกี้ดงกระสุนเลย ปิวให้ว่อน
โลที่สิบห้าเนี่ยคุ้มหน่อย
พี่อ้นเหรอ อ่าโอเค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  โอเค ไปกินข้าวยัง
เป็นไงสวยไหม
เยี่ยมเลยพี่
โอเค โอ้ยเฮียแหกขี้ตามาเลยสัตว์วันนี้วันหยุดกะจะนอนช้าๆตื่นช้าๆ
โอ้กู ไปไปแล้ว
แบตจะหมด
ไป